โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ห่างหายไปอีกแล้วนะครับผมวัน2วันนี้แหละนะครับผมโอเควันนี้จะมาสุ่มกิจกรรมเป็นของ BTS นะครับผมเป็นทั้ง2ตู้เลยนะนี่ตู้นี้แล้วก็ตู้นี้นะครับผมสุ่มไป9เพชรทั้ง2ตู้เลยนะทั้งตู้นี้ทั้งตู้นี้นะครับผมก็กิจกรรม BTS นะครับคนดูก็สามารถมาเล่นกันได้นะเขาแจกชุดฟรี1ชุดนะครับคนดูใครที่ยังไม่มาเล่นเอานะครับผมก็สามารถมาเล่นได้นะครับผมเราเก็บ ไอเนี่ยมันจะได้ชุดฟรี1โทเค็นเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีขอสุ่มกิจกรรมก่อนละกัน มาเดี๋ยวผมขอสุ่มกิจกรรมอันเดิมก่อนละกันนะผมสุ่มไปแล้ว9เพชรนะครับผมมาเหลือ3วันนะมาสุ่มกันได้นะครับผมมา49เพชรนะครับผม เปิดเลยโอเค99เพชร เป้ง ได้จงกระเบน199เพชรนะครับ โอเค299
โอเคนะครับผมวันนี้จะมาสุ่มรหัส Free Fire ไม่มีเกลือของเว็บคนดังนะครับผมนุกเกอร์โซนนะครับผมเว็บนี้ยืนยันตัวตนแล้วน่าเชื่อถือนะครับผมแล้วก็มีเพจให้ติดต่อด้วยนะครับผม นี่เลย เพจเขามีเครดิตมีหลักฐานการปล่อย ID ด้วยนะครับผมนะ มาเติมเงินได้ซองอังเปานะครับผมใครเติมไม่เป็นนะครับเขามีวิธีสอนนะ นี่นะครับผมวิธีสอนนะใครเติมไม่เป็นนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มไม่มีเกลือนะครับผมแล้วก็สุ่ม ID rare นะครับ นี่นะครับผมไปเลยนะครับผมสุ่ม99เครดิตนะครับผมไป
ยินดีด้วยคุณได้ ID หมวก F ด้านล่างมี ID ให้เลยไม่ต้องทักหาเพจ ID เชื่อม Facebook ยินดีด้วยคุณได้ ID หมวก
เฮ้ย อึ้งอยู่คนดูได้ ID หมวก F นี่นะครับผมรหัสก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเข้าเกมดูนะครับผมว่าได้จริงหรือเปล่านะครับผม นี่เข้าเกมแล้วได้จริงนะครับผมใครอยากสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปไปเลยนะครับผมรับประกันไม่มีเกลือได้ทุกคน
ได้อันนี้อะไรอ่ะกระเป๋าเหรอคนดูกระเป๋าเนาะ กระเป๋าหรือเปล่าวะ โอเคกระเป๋าแล้วก็499นะครับ เอง599นะครับ กดเลยเนาะคนดูข้ามเลยเนาะ99นะครับผมอันสุดท้าย โอเคเพชรเหลือ400เฮ้ย4,800นะครับผมก็อันนี้อีกเช่นเคยนะครับผมเอาออกไปแล้ว2อันนะครับแล้วก็สุ่มไปแล้ว1ครั้ง9เพชรนะครับคือได้อันนี้ ของกิจกรรมอันนี้ก็จะมีท่าเต้นนะครับผมนี่นะท่าเต้นจะประมาณเนี้ย น่าจะเท่นะคนดูเพราะมัน เหมือนแบบปืนหลอกอะไรประมาณเนี้ย กดรัวๆน่าจะเท่หรือเปล่าวะปืนเนี้ย แล้วก็จะ เสื้อมีเสื้อตัวนี้นะครับรองเท้าอายุโอเคนะครับผม แอร์บอร์ดผมมีแล้วเนาะโอเคไป ครั้งที่2นะครับ49เพชรเลยเนาะเพราะว่าครั้งแรกสุ่มแล้วนะครับผมไปเลยอาจไปเร็วๆหน่อยนะครับคนดูขอคนละไลค์หน่อยนะครับผม โอเคไปกันต่อ เป้งเฮ้ยโอ้โหนึกว่า9เพชรนะนี่ ไปคนดู99นะครับผมเพราะครั้งที่3นะ99นะครับ ครั้งที่4นะครับ149เพชร ได้มาแอร์บอร์ดนะครับผมครั้งที่5นะครับ249นะครับ ได้เสื้อนะครับผม349นะครับ โอ้โหได้รองเท้านะครับผมแล้วก็499แล้วก็499จะได้ไหนก่อนคนดูว่าโอ้โหได้ท่าเต้นนะครับ549นะครับผมครั้งสุดท้ายนะ โอเคคนดูกิจกรรมนี้เหลือ7วันนะครับผมสามารถมาสุ่มกันได้นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวไปแลกอันนี้ก่อนดีกว่าผมยังไม่ได้ชุดฟรีเลยนะคนดูผมมีโทเค็นอยู่3อันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องกิจกรรมนี้ก่อนเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะครับผมเนี่ย เอาไปที่ลีดเชียร์นะครับคนดูทุกคนมากด5ครั้งนะครับมันจะได้เนี่ยมันจะได้แบบโทเค็นของแต่ละตัวนะครับผมมันต้องครบทุกตัวนะค่อยจะได้1โทเค็นแล้วก็จะได้ชุดฟรีนะครับทุกคนผมเข้าใจแบบนี้นะ โอเคแล้วผมจะทำยังไงวะ แล้วมันต้องสุ่มยังไงอ่ะคนดูผมก็ยังไม่รู้เลยรับแฟชั่นหรือเปล่าโอเคนี่นะครับผมแล้วก็ผมมีอยู่3โทเค็นนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ของฟรีอันแรกนะอันแรกผมไม่ค่อยได้เล่นไอดีนี้เพราะผมติดดันแต้มอยู่นะครับผม stream ในเพจนะครับผมสามารถไปดูเพจผมด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมมีลิงก์เพจให้ด้วยนะ โอเคครั้งแรกนะครับผมอันนี้น่าจะได้เลือกนะครับน่าจะได้เลือก1ชุดนะครับแล้วก็1 2 3ชุดที่3กับชุดที่5นะครับน่าจะได้เลือกนอกนั้นน่าจะสุ่มนะที่ผมเข้าใจนะครับผมมา เดี๋ยวถ้า <coughs> ต้องขอบอกก่อนว่า ถ้าได้ครบทุกชุด <coughs> ขออภัยคนดูเจ็บคอ ถ้าตอนนี้นะครับผมเยอะสุดคือ4ชุดนะเพราะว่าชุดฟรี1แล้วก็กิจกรรมมาทั้งหมด3ชุดแล้วนะครับผมตอนนี้ โอเคทุกคนน่าจะเห็นชุดทุกชุดแล้วเนาะผมน่าจะไม่ต้องรีวิวนะครับผมเดี๋ยวทุกคนเผื่อรีบกันมาสุ่มเลยนะครับหมุน1ครั้งนะครับผม ชุดไหนวะ ผมว่าชุดชมพูแน่เลยเนี่ย หรือเปล่าหรือสีน้ำเงินวะเฮ้ย ชุดนี้คนอยากได้เยอะนะคนดูเนี่ยโซ่ทองเนี่ยคนอยากได้เยอะนะถือว่าคุ้มอยู่ โอเคไป ครั้งที่2นะครับผม เพราะว่าชุดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ว่ะเฮ้ยสีชมพู ชุดนี้ก็คนใส่เยอะมากคนน่าจะได้เยอะนะครับผมมาชุดที่3นะครับเลือกเองนะครับเขาให้เลือก เนาะคนดูเขาให้เลือกใช่ปะ เลือกชุดแฟชั่นที่ต้องการนี่ไงผมเลือกชุดเขียวละกันนะครับผม ก็จะเลือกชุดสีเขียว เลือก นี่นะครับผมได้มาทั้งหมด3ชุดนะขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าใส่กับอะไรเข้ากับอะไรบ้างนะครับผมนะ โอเคขอไม่เปลี่ยนหมวก F แล้วก็ผ้าปิดปากแล้วกันนะครับขอเป็นแฟชั่นหลักแล้วกัน ขอไปดูเสื้อก่อนละกันว่าอะไรเข้ากับอะไรบ้างนะครับขั้นแรกเลย นี่นะครับผมคือแบบ โอ้โหโคตรเท่ ดูดิ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ดูดิ โอ้โหคนดู แม่งเท่จัดแล้วมีลายสักด้วยนะ BTS ด้วยนะครับผมแล้วโซ่ทองนะครับเรามีเอฟเฟกต์ด้วย นี้ก็เท่นะครับผมเดี๋ยวผมใส่ชุดเต็มให้ดูแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนละกันนะครับเผื่อคนดูอยากดูชุดเต็มอีกครั้งนะครับผมอาจพูดเร็วๆแบบพูดติดๆขัดๆอะไรก็ขออภัยคนดูด้วยนะคนดูนะ ขออภัยด้วยนะครับขอคนละไลค์คนละหนึ่งติดตามหน่อยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก โอเคคนดูชุดมันก็จะประมาณนี้แหละเอาตรงๆสวยแค่เสื้อกับผ้าปิดปากนะครับผมนะ ใส่กับหมวก F นี่แหละ มีอะไรอีกวะที่ใส่น่าจะเข้ากับคนดูดู เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นชุดเดิมก่อนละกันนะเดี๋ยวกางเกงขาวดีกว่าแล้วก็รองเท้าเปล่า โอเคน่าจะแบบเอาหลักๆให้คนดูดูก่อนนะครับว่ามันเข้ากับอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวลองใส่กับหมวกนี้ ไม่ค่อยเข้านะครับ นี่ อันนี้เข้านะแต่กับหัวชุดแต่งงานเข้านะครับผมเพราะว่ามันเป็นโทนขาวนะสวยนะ ผ้าปิดปากใช้ได้นะครับผมของชุดนี้นะชุดพานาลายอ่ะ ชุดนี้นะครับผมเรียกเดี๋ยวไปบิดเบือนประวัติศาสตร์อะไรอีกเดี๋ยวมีดราม่านะครับผมคือชุดนี้แหละนะครับผมผ้าปิดปากกับเสื้อนะครับผมที่ผมชอบนะหัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผม โอเคเดี๋ยวพาไปดูชุดต่อไปดีกว่า เราใส่เป็นหมวก F ไว้ดีกว่านะครับเอาแบบหลักๆไว้ก่อนเนาะเอ้ยเดี๋ยวเอา อันนี้ด้วย อันนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวลองใส่กางเกงดิ กางเกงชุดสีชมพูใช่ไหมเดี๋ยวกางเกงขาสั้น เอ้ยอันนี้ก็ได้นะ ไหนว่ารองเท้าอายุโอเคที่เพิ่งได้เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะครับคนดู คือเพิ่งได้อยู่ไหนวะนี่ เดี๋ยวออกไปข้างนอกให้ ต้องดูในนี้นะมันค่อยจะรู้ว่าเท่หรือเปล่านะครับ นี่กางเกงเขียวนะครับเขียวแดงนะน่าจะเข้ากับอันอื่นได้อยู่ อันนี้ก็ได้นะหัวมันเท่อยู่นะเดี๋ยวชุดสีชมพูนะเดี๋ยวผมให้ดูสักชุดสีชมพูเฮ้ยตกเล่าหามไง ชุดสีชมพูนะครับผม เอ้า ผมอะไรวะเนี่ยชุดเอ้า ชุดหรือว่าชุดทำไงอะ อะไรวะผมอะไรวะเนี่ย ชุดดีชุดอันนี้โอเคขอไปด้วยนะครับผมผ้าปิดปากไม่เกี่ยวนะชุดนี้ไม่มีผ้าปิดปากนะครับ ของมันกระตุกอะเวลาเลื่อนมันกระตุกมาก นี่ของมันจะเป็นประมาณมีทั้งหมดเดี๋ยวผมให้ดู มากดตรงนี้แล้ว มีทั้งหมด2 4 5 5 ชิ้นนะครับผมแล้วก็มีหนวดตรงนี้ด้วยนะ หนวดนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมแต่งให้ดูว่าชุดนี้น่าจะเข้ากับอะไรหรือเปล่า หลักๆคือรองเท้าเปล่าเลยครับ ถ้ามีหน้ากากไฟผมว่าน่าจะ อาจเข้าก็ได้นะหน้ากากไฟอ่ะคนดูหน้ากากที่มันเป็นไฟอ่ะเป็นมีไฟเปลวไฟออกด้วยนะ นี่ ใส่กับชุดขาวก็ประมาณนี้นะมีตำหนินิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ได้แหละเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ขี่มังกรมา ปั๊บลงปึ๊บ นี่ ปั่นนะคนดูชุดนี้ค่อนข้างที่จะปั่นมากกว่านะครับผม ลืมให้ดูเลยซ่อนกระเป๋าหรือเปล่าไม่ซ่อนนะคนดูไม่ได้ซ่อนกระเป๋านะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าชุดไหนมันซ่อนกระเป๋าบ้างนะครับ สุ่มเสร็จแล้วก็เปื่อยๆนิดนึงนะคนดูถ้าผมลืมรีวิวลืมให้ดูอะไรก็ขออภัยคนดูด้วยนะว่าแบบ ผมมาสุ่มแบบรีบๆนิดนึง นะครับผมมาสุ่มรีบๆนิดนึงแต่ว่าให้ดูชุดเดี๋ยวผมจะพยายามไม่รีบแล้วกันพยายามให้ดูแบบครบๆแต่อาจนานหน่อยนะคนดู ถ้าใครรีบก็ <laughs> ต้องใจเย็นนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู ว่ามันเข้ากับอะไรบ้างหรือเปล่าเผื่อคนจะเอาเนาะเผื่อคนดูแบบอยากได้ชุดอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบ ชุดไหนน่าจะเข้าอะไรประมาณนี้นะครับผมชุดไหนน่าจะเท่เดี๋ยวใส่กับผ้าปิดปากให้ดูนะครับผม นี่นะประมาณนี้ผมไม่มีหัวขาวนะไอดีนี้ส่วนมากผมจะใส่เป็น เดี๋ยวลองเข้ากันไหม ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ อันนี้ล่ะ นี่ ผมว่าเสื้อชุดนี้เท่นะครับกับกางเกงนะ เสื้อของชุดเนี้ยมันมีที่เท่ที่เป็นเสื้อกับกางเกงแล้วก็เป็นหน้าตานะครับผมที่สามารถไปใช้กับอันอื่นได้อยู่นะ แต่ว่าโทนสีเขียวมันอาจแบบ ยากนิดนึงนะครับผมนะ โทนสีเขียวอ่ะอาจแบบยากนิดนึงส่วนมากผมว่ากางเกงขาวนี่แหละน่าจะเป็นชุดเบสิกที่หาใส่กับชุดอื่นได้หลายๆชุดนะครับ คนดูก็อย่าเพิ่งเบื่อนะ แบบผมมานั่งเปื่อยๆอะไรไม่รู้อะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะชุด BTS ทำไมมี2วะมี3เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมใส่กับเกาะนี้ให้ดูครบทุกกางเกงดีกว่าแบบหลายๆกางเกงอะว่ามันเข้ากับกางเกงอะไรบ้างดีกว่าเนาะไปทีละชุดเดี๋ยวมันไม่จบคลิปเป็นสักทีเดี๋ยวมันนานเกินไปนะครับผม แต่ว่าตอนสุ่มผมสุ่มเร็วให้แล้วนะผมพยายามสุ่มเลยเผื่อบางคนขี้เกียจดู นี่อันนี้จะเห็นเขานิดเดียวนะคนดูเนี่ยนิดเดียวนิดเดียว ผมว่าหน้าตานี้น่าจะอันนี้สุดละ นี่นะครับผม2ชุดก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมพยายามใส่กับกางเกงหลายๆกางเกงให้ดูนะครับ ก็เอาตรงๆคือเสื้อนี้เท่นะครับผมแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่มันจะเป็นลายสักแล้วก็เป็นสีฟ้านะจะมี2เอฟเฟกต์แต่ผมว่าอันนี้น่าจะ เป็นอีกอันนึงที่แบบ ใกล้เคียงกับกล้ามทองเลยนะเนี่ย คนลายอยู่แบบคนละฝั่งอะไรประมาณนี้นะครับเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครเบื่อกล้ามทองแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวหากางเกงดีกว่า เดี๋ยวผมลองใส่กับกางเกงที่ฮิตๆกันให้ดูหลายๆกางเกงแล้วกันนะครับคุณดู อันนี้ใส่ให้ดูแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบเต็มให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับการแบบแฟชั่นการใส่ชุดใส่กับอะไรเท่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาทำคลิปอีกทีนะสำหรับคนดูอยากให้ผมใส่พี่ครับใส่ชุดนี้กับชุดนี้ให้ดูหน่อยครับพี่ครับใส่กับชุดนี้ให้ดูหน่อยก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม โอเค กล้ามทองน่าจะแค่นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวให้ดูอีก ชุดสีชมพูแล้วกันเดี๋ยวลองใส่กางเกงให้ดูด้วย ว่าน่าจะเข้ากับอะไรบ้าง สีชมพูมันต้องโทนไปทางสีแดงมากกว่านะผมว่ากางเกงน่าจะไม่ค่อยมีคนใส่เนาะ ไม่เท่อะ <laughs> โคตรปั่นอะชุดเนี้ย โคตรปั่นอะปั่นจัดเลย ใครที่ไม่มี3ชุดนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะมัน ตามจริงต้องมี4ชุดเนาะคนดู เข้าปะหาเข้ายากพอสมควรเหมือนกันนะ กางเกงขาวก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะผมว่าพอได้อยู่นะครับ กางเกงขาวอะ หรือว่ากางเกงตัวนี้ก็ได้แล้วก็คาบุกิอะผมว่าพอได้อยู่ เนี่ยประมาณเนี้ยพอได้อยู่นะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคเรามาชุดสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวผมใส่กางเกงขาสั้นให้ดูก่อน มันเป็นกางเกงขาสั้นนะชุดแล้วก็ ชิ้นส่วนไม่ค่อยเยอะหรือเปล่า ไหนว่ากางเกงขาสั้นเนาะคนดู นี่นะครับผมกางเกงขาสั้นตัวนี้ กางเกงขาสั้นแล้วก็ ชุดนี้ก็พอได้นะแต่ไม่เท่าไหร่อ่ะลองใส่กับโซ่ทองดูไหม กล้ามทองนี่อันแบบนี้ได้นะคนดูเพราะว่ามันเป็นกางเกงขาสั้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวดูรายละเอียดมันดีๆนะรายละเอียดจะมีกระสุนแล้วก็มีโซ่ตรงนี้นะครับผม นี่แบบนี้ก็พอได้นะ ดูทำเป็นเล่นไป แล้วก็ซีซั่น1ไม่ค่อยเข้านะครับ ซีซั่น1ไม่ค่อยเข้า ออร์แกนิกใหม่ละ ไม่ค่อยเข้านะ ทุกคนว่าเข้าชุดไหนก็สามารถเอาไปแต่งได้นะผมลองใส่ให้ดูผมว่ามันน่าจะเข้ากับโทนสีแดงมากกว่านะครับผม อะไรสีแดงเนี่ยน่าจะเข้ามากกว่า อันนี้ก็พอได้นะ เพราะว่ามันตัดแดงนิดนึงอ่ะมันได้ เดี๋ยวใส่ให้ดู เสื้อซีซั่นมีเสื้ออะไรเสื้อขาวดูดิ ไม่ได้เห็นเสื้อขาวเฮ้ยอันนี้ก็พอได้นะ ชุดนี้ล่ะ อันนี้ก็ได้อีกนะคนดูมันเป็นขาวดำอะแล้วมันมาตัดแดงกับหน้ากากคาบุกิอะ ถ้าเรามองลึกๆเข้าไปนะครับผม เราต้องมองลึกๆ เข้าคนดู เท่บอกเลย โอเคครับผมเอ๊ะเดี๋ยวให้ดูรีวิวท่าทางนิดนึงนะครับนี่ท่าทางใหม่ เดี๋ยวผมลองกดรัวๆให้ดู เดี๋ยวไปกดรัวๆให้ดูนะครับ เดี๋ยวไว้ท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวกดรัวๆให้ดูเดี๋ยวให้ดูคลิปทั้งหมดของผมแล้วกัน ให้ดูชุดทั้งหมดของผมแล้วกันอะไรวะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคนดู โอเคครับผมชุดทั้งหมดที่ผมได้นะครับตอนนี้คือ3ชุดนะครับผมชุดฟรี1ชุดผมยังไม่ได้นะครับผมทุกคนก็สามารถไปเล่นกิจกรรมได้เลยนะครับผมเก็บโทเค็นแล้วก็เอามาแบบ เก็บโทเค็นเอามาปั่นนะครับผมมาหมุนอ่ะ เชียร์ ชุดทั้งหมดนะครับ3ชุดนี้นะ1ชุดนี้นะครับแล้วก็2ชุดตรงนี้นะครับผม2ชุดตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น3ชุด ไม่รวมหน้ากากนะชุดนี้ไม่รวมหน้ากากนะครับย้ำไม่รวมหน้ากากมันจะเป็นหนวดนะ เดี๋ยวผมไปกดท่าเต้นให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวจนเกินไปนะครับเดี๋ยวไปกดท่าเต้นให้ดู ท่าเต้นเดี๋ยวกดรัวๆให้ดูว่ามันจะเท่หรือเปล่านะครับ ไปกดท่าเต้นรัวๆให้ดู ในโซนนะครับผมว่าแบบกดรัวๆมันจะกวนหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ผมดันแต้มอยู่ที่เพจ Balance Gaming นะครับทุกคนก็สามารถไปดูผมได้นะ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำคลิปพยายามทำคลิปบ่อยๆเหมือนเดิมแล้วนะครับผมช่วงนี้มันติด stream นิดนึงแล้วก็มัน stream มันพูดดูแบบแทบทั้งคลิปมันเหนื่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยเราเลยต้องมาสุ่มตอนเช้าแบบนี้นะ โหเข้าห้องโคตรนานอ่ะดูคอมผมดิ โอ้ทำไมนานจังวะ โอเคครับผมเข้ามาได้แล้วผมว่าใส่ชุดนี้มานะชุดนี้ก็เท่นะผมว่า มันเข้ากันมาหมดเลยอ่ะ นี่ โคตรเท่มาเนี่ยกดรัวๆจะประมาณเนี้ย มันจะเหมือนหลอกได้ปะเดี๋ยวผมลองถือปืน AK ดู AK AK สมมติเราโดดมาปั๊บกดท่าเต้น นี่คนดู นี่นะถ้าเต็มๆก็จะประมาณนี้นะครับผม กดท่าเต้น กดท่าเต้น เท่นะกดรัวๆดู ประมาณนี้นะกดรัวๆแบบนี้นะ แต่ว่ามันหลอกได้นะแบบเหมือนแบบกวนดี โอเคนะครับผมคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้ละกันนะครับผมก็คำพูดไหนไม่เหมาะสมหรือ อะไรไม่เหมาะสมก็ขออภัยคนดูด้วยนะครับผมถ้าคลิปมันยาวเกินไปหรือผมมาบ่นอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ขอคนละไลค์คนละติดตามหน่อยนะครับผมคลิปนี้น่าจะเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบ่อยแล้ว โอเคครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ